สวัสดีครับ
มีใครจะเอาอีกไหมคะ เพราะว่าจะได้ทำกับข้าวน้อยลงอ่ะ
ไม่ค่ะ
เหมาครับ
เบียดเบียดกะหล่ำคันบ่พอเด้อ
มันมาเอาไป
คันกะหล่ำบ่พอมาเด้อ
มันเอาไปแล้ว มันเอาไปแล้ว
ขายฮอดไสแล้ว ไปฮอดไสแล้วพี่
กำลังนี่ค่ะ คุณพี่เหมาอีก 500 บาท กำลังจะทอดแล้วนะคะ
ผู้ใดเหมา 500
คุณพี่อะไร คุณพี่ชื่ออะไร พี่อะไร บุญ พี่บุญเลิศเหรอคะ พี่บุญเลิศเหมา 500 บาทค่ะ อย่าเพิ่งบอกเด้อ เดี๋ยวมันสิคิวยาว มันสิกดดันแม่ค้า
ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ฟรี
ไม้ละ 5 บาท
ไม้นั่นฟรี
ตอนนี้เหมา
ไม้ละ 5 บาทใช่ไหม
ลูกชิ้นเบิดแล้วแม่นบ่นี่ สิได้ไปเอาออเดอร์อีกบ่นี่
ฮะ ยังไม่หมด อันนี้ 500 บาท เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเหลือไหม
500 นี่โอนเข้าบัญชีนะแม่นบ่
แม่น
เสร็จแล้วคนละอัน
อีกเหรอบ่
แม่น โอนมาอีก 500 แล้ว
1,000 นะคะพี่น้องค่ะ ปิดร้านค่ะ
<laughs> ปิดร้านแล้วค่ะ ล่าสุดปิดร้านแล้ว เพราะว่าบ่พอขายค่ะ ไม่พอขายค่ะ
ปิดไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เอา บ่หมายถึงว่าจะปิดไลฟ์สด
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณพี่สาวนะครับ พี่ตุ๊กตา พี่ตุ๊กตาโอนมาให้ 500 ค่ะ ประเดิมให้เจ้ฮาร์ดบีท ประเดิมให้ผู้จัดการฮาร์ดบีท 500 เมื่อกี้นี่ แล้วโอนมาแล้ว แล้วโอนเข้ามานี่แล้ว
ยังไม่นับไปในตู้เลยมันเท่าไหร่
อ่ะ อันนี้นับยัง
อันนี้นะ นับมา 100
นับแล้วออกไป
100
ยายมันเข้าเจ้าของ
หนึ่ง สอง สาม อันนี้สี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ เดี๋ยวว่า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16
โอ้ นับได้บ่เนาะ
17 18 19 20 21 22
พังใส่กันแล้วบ่ได้แล้ว
อันนี้
อันนี้
25 นะคะ
เขาเหมาเหรอ
อันนี้ 250 หก เจ็ด แปด
เลขเข้ามา เลขเข้ามา ลูกชิ้นเหมาแล้วเด้อ ผู้ใดอยากก็มาเอา มาเข้าแถวเด้อ มาซ่าก็บ่ได้กินเด้
250 บวก 15
เหมาแล้วลูก เหมาแล้วมาเลย
อีบี
เฉพาะแถวหน้า
250 บวก 15
เฉพาะแถวหน้านะ
โอเค เอาหมดตู้นี้
ว่าแม่น 250 บวก 150
ลูกชิ้นเหมาแล้ว ลูกชิ้นเหมาแล้ว มาเด้อ ให้กินแล้วบ่อิ่มก็มากินอีก
ยาย เดี๋ยวจะแพ็คใส่ถุงไว้เลย เขาไม่เอาเรียก
แม่น
ก็อย่างเงี้ย
สิแพ็คใส่ถุง ใส่ถุงไว้ให้
จะออกได้ไหม
ฮะ
หรือใครจะเอาถ้วยมาเองก็ได้
นั่นน่ะเหมาอะไรเนี่ย
เฝ้าเฮ็ดนะครับ เด็กน้อยถ่ากินข้าวแล้วค่ะแม่ครัว
ตามใจเลยค่ะ
เอาฮอทดอกมาให้เนี่ย เอาฮอทดอกมาให้เนี่ย
ฮอทดอก
อันนี้แหละ อันนี้แหละลูกชิ้นนี่
ฮอทดอกปะนี่แม่
กับฮอทดอกแดงๆ นี่
มันบ่แม่นฮอทดอกเลย เนี่ย
เขา
เรียกว่าอะไรวะ อันนี้ลูกชิ้นหมู
สิกินกับข้าว
ทั้งหมดมัน 400 แล้ว
ตอนนี้เขาคั่วกับบริเวณนะคะ
บีด บีด หมดนั้น 400
พอแล้ว แบ่งกัน เออ ประตูหนึ่ง 400 เอาสองคน
ก็เลยไปเอาลงอันนี้เลย จะมาเหลือก็เด้อค่ะ
เธอนับก่อน เธอนับแล้วมันเหลือจักบาทจักบาท แล้วเธอก็ทอดเทื่อเดียว ไผอยากก็มาเอาเลย จังซี่มันจั่งบ่งงเจ้าของ จะว่าทุนอยู่ไส จะว่ากำไรอยู่ไส
ตอนนี้ก็เริ่มงงแล้ว
เริ่มงงแล้ว ต้องมีปากกาเด้พี่ ต้องมีปากกาจดเด้
ไม่ เดี๋ยวทอดไว้แล้ว เดี๋ยวจะนับไปใส่ถุง
มันสิรอดเสีย มันสิเลี้ยวซั่นบ่แล้ว ทอดออกแล้วเขาก็มาเอาโลดดิ
ขอน้ำจิ้มเพิ่มไหมจ๊ะพี่
เลือกผักกันเด้อ ว้าย
ไม่พูดเฮ็ดเหลียแท้ เกินไปแล้ว ใส่เบิ่งดู ป้า พี่น้องเบิ่ง เถกจะว่าโพดเถกเหลีย โพดโพ
มาค่ะ เอาไปกินน้ำหมู่เลยเด้อ หมู่ไปเอาน้ำจิ้ม
เออ
ไปเทลวง
ผักก็มี
มาเลย ผักบุฟเฟ่ต์ค่ะ แม่บอย เชิญด้านซ้ายมือเลยค่ะ
บักหล่าตื่นแล้วพี่น้อง กำลังสิไปอาบน้ำเด้อ น้องมานะตื่นแล้ว กำลังสิไปอาบน้ำ ตื่นใหม่หัวกะฟูพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอก
ถุงไว้ดีกว่า ใครได้อะไรก็
แม่น
สุ่มไปเลยเนาะ สุ่มไปเลย
แม่น ก็คือว่าถุงละ 20 20 เฮ็ดไปเลย เหมาแล้วค่ะ ฮอดบ่พอขายค่ะ เออ ก็สิเป็นทันยศนั่นล่ะเป็นผู้ไปซื้อ
ตี 5 ค่ะ
ตี 5 ยังกลับมาตี 5
ตี 5 ครึ่งไง ก็เธอมาฉันก็ไปเลยไง
ไปยามใด
เธอมา เธอมาตี 4 ค่ะ
ฉันมาถึงนี่ตี 5 ค่ะ
เธอ เบิ่ง ไอ้ทิศ เฮ้ย หาม เปิดหน้าไปเลย
เอา
เอาที่ได้กินมานี่ ตายเลยอยู่เก่าอยู่ ไอ้ฝ้าวออกกันแป๊บนึง มีมือ
อันนี้สุ่มไปเอาเลยเด้อค่ะเด้อ สุ่มเลย ผู้ใดได้อันหยังก็
สุ่มก็ได้ ของก็ได้ เอา
สุ่มก็ได้ ของก็ได้จ้า
อ่ะพี่น้อง เจ๊ฮาร์ดบีทแล้วเปิดซุมื้อเด้อ แต่ว่ามื้อใด คันมื้อใดมีซ้อมก็สิเปลี่ยนกันขายคือเก่า
มื้อใดคันอันนั้นแห้ง
คันเซตเอ
ต่อ เหมา เหมา
ไผสิมาให้กำลังใจก็ให้กำลังใจเด้อพี่น้อง โดยการที่นี่ล่ะ ซอย 5 ซอย 10 ซอยแล้วเน่พี่น้อง นี่ล่ะ เลี้ยงปากเลี้ยงท้องช่วงซ้อม บ่มีรายได้เนาะ ก็ต้องหารายได้เสริม
หรือไผอยากเหมามื้ออื่นก็บอกเลยล่วงหน้าแล้วค่ะ จะได้ไปรับของ
เออ หรือว่าไผสิเหมาช่วงแลง แม่น ไผสิเหมาช่วงแลงก็คือสั่งออเดอร์ ออเดอร์พี่น้อง สั่งออเดอร์มาไว้เลย แม่น สิได้ไปเอาของมาไว้ถ่านะครับ ว่าแม่นอยู่บ่ดีเหมา 2,000 ลูกชิ้นเนี่ยอยู่สี่ไม้ก็บ่ได้เด้พี่น้อง
ทอดผักให้กินนะคะ
เอานี่ออกมาไว้ให้ครูแน่ นี่ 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 อย่าฟ้าว เอาไม้ขาวๆ นี่แหม ขาวๆ นี่ ห้าไม้ แล้วก็อันนี้อีกห้าไม้ สิทอดกินกับข้าว หิวข้าว เบาหวานขึ้นแล้ว
อันสาดมันปูไว้ให้นั่งจ้า บ่ให้ย่างเหยียบ
แล้วก็นี่อีกนี่
ถ้าอยากงามก็ไปซื้อมากระจก
เออ เอาใส่ถุงปุ๋ยไว้ให้ก็ได้นี่ เอาแหละ เอาใส่ถุงปุ๋ยนี่ไว้ครูก่อน ละ
ตอนนี้มันก็พอแล้ว
อีกแน่ นี่แล้วกัน จบ เธอต้องหาแนวนี้มาใส่เด้บีด หม่องน้ำมันย่อยลงนี่มันจังสิบ่เปียกบ่จื้นเจ้าของ เอาถังมาฮองแหม
ถ้วยห้างอยู่ข้างหลัง
เออ ลังห้างมัน เฮงเฮงปังปัง ขายดิบขายดี
แม่ค้าจะซูมมาเลยเด้อ
มื้อแรกก็แหกๆ หมานๆ มื้อแรกหมานก็ต่อไป มื้อก็ต่อไปก็สิหมานๆ จังซี่ล่ะ นี่แหละเขาจังได้ว่ามื้อแรกให้มัน ให้แหกๆ หมานๆ มื้อแรกจังใด มื้อต่อไปก็สิจังซั่น
อนาคต
ให้เฮงๆ ปังๆ
เปิดแฟรนไชส์นะคะ พี่น้องค่ะ
ล่าสุดเปิดแฟรนไชส์แล้ว ล่าสุดเปิดแฟรนไชส์แล้ว เออ
ขอบคุณคุณฮาร์ดบีทสุดหล่อ
ล่าพี่น้อง ล่าสุดฮอดบ่พอขายเลยพี่น้อง เอฟซีสาวน้อยเพชรแพง เพิ่นฮักเพิ่นแพงคือหยังนี่ เพิ่นให้การต้อนรับดีคือหยังนี่เด้อ เพิ่นซอยดีคือหยังนี่ ว่าแต่เป็นคนขยัน เป็นคนดี
อันนี้พี่น้องหนึ่งเนาะ
เออ ตั้งใจทำงาน
จะเดี๋ยวหอม
ซอยเหลือแบ่งปันกันนะครับพี่น้อง ล่าสุดฮอดบ่พอขาย ผู้ใดสิสั่งเลาะ ไผสิสั่ง ไผสิหยัง ไผสิเหมากะ พี่น้องสั่ง ฟ้าวๆ สั่งออเดอร์มาเด้อพี่น้อง สิได้ไปจวด สิได้ไปซื้อ เพราะว่าเราจะขายกันทั้งวันเลยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มีซ้อม 6 โมงแลงนะครับ มีซ้อม 6 โมงเย็นนะครับ วันนี้ จวดจัดฟาดบึ้มเลยนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆ คนทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาเหมา ที่เข้ามาซอยผู้จัดการฮาร์ดบีท มื้อนี้เป็นมื้อแรกแหกหมานของเพิ่นเปิดร้านนะครับพี่น้องเนาะ เอา คือว่าล่ะพี่น้อง ไผอยากจะเหมา ไผอยากสิหยังกะทักมาหาไก่ก็ได้นะครับ ชื่อเฟซไก่ ครูไก่เพชรบ้านแพง หรือสิทักมาหาผู้จัดการเองก็ได้ หรือจะทักมาหาน้องเอฟก็ได้ น้องวาวาก็ได้ น้องมะนะก็ได้ น้องต่อก็ได้นะครับพี่น้อง สามารถทักมาได้เลยนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาเหมา เข้ามาอุดหนุนนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ